เบื่อแล้วทรงซิ่งอยากลองขับนิ่มๆดูบ้างกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาสวิตมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงานอีซูซุดีแม็กคันนี้ค่ะลูกค้าโหลดมาเลยนี่สองนิ้วสอดสามนิ้วสอดช่างเองดูสิคะเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ เลี้ยวขวาเลย เข้าไปด้านในร้านได้เลยค่ะ
รอบนี้ลูกค้ามาค่ะลูกค้าท่านนี้ walk in เข้ามาต้องการจะดัดแหนบขึ้นค่ะยกหลังขึ้นหน่อยเนาะเพื่อให้รถมันเหลือช่วงเด้งแล้วก็สามารถบรรทุกคนนั่งได้ อีกนิดหน่อยก็คือไม่ให้มันกระแทกละเอาง่ายๆให้มันเหลือช่วงเด้งเยอะขับมันก็จะนุ่มกว่าเดิม soft มากกว่าเดิมนะคะก็หลังจากคุยกับช่างเรียบร้อยช่างก็วัดแล้วว่าจะเอาขึ้นเท่าไหร่ดีอะไรตกลงกันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาจ้ะ ถอดล้อเลยค่ะ มาค่ะวันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะอุค่ะวันนี้อุออกเวรนะคะก็เลยมาช่วยงาน อุออกเวรก็เลยมาช่วยงานไม่อุบอกไม่มีที่ไปก็เลยมานั่งเล่นที่ร้านก็เลยโดนใช้งานเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มงานกันแล้วก็มาถอดล้อถอดแป้นถอดอะไรเรียบร้อยเลยแล้วก็เนี่ยถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้มีผู้ช่วยก็จะเร็วๆหน่อยก็ยกแหนบลงมาเลยค่ะอ้ามีคนช่วยอีกแล้วฉันเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอไปเลย <laughs> เสร็จเร็วกว่าช่างอีกเห็นไหมโอเคจ้าเสร็จแล้วไปจ้ายกมา เดี๋ยวเราจะมาถอดแหนบบรรทุกออกกันค่ะเพื่อจะเอาแหนบตับหลักนะคะไปดัดขึ้นค่ะ คันนี้ดัดขึ้นเท่าไหร่หรอ ถ้าจะบอกว่าแต่จำไม่ได้จะจะโกรธไหมทุกวันนี้กำลังพยายามจะเคลียร์คลิปให้แบบว่าให้มันไม่ค้างเยอะเพราะเราจะได้จำรายละเอียด detail รถลูกค้าได้ค่ะว่า รถลูกค้าเนี่ยแต่ละคันมันเป็นไงนี่ก็คือพยายามจะจำมากที่สุดแล้วนะคะแต่ก็บางทีมันก็ไม่ทันเพราะคลิปมันค้างเยอะ <laughs> นี่กำลังกำลังไล่ๆอยู่โอเคเนี่ยช่างนางก็ดัดขึ้นดัดลงอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะจนกว่าจะได้ ได้เอ่อ ระยะที่นางตั้งไว้อะนะคะที่แจ้งกับลูกค้าดูด้วยนิดนึงก็ไม่ได้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆค่ะนิดเดียวก็ไม่ได้จริงๆยกขึ้นยกลงอยู่อย่างนั้นนะคะเนี่ยจ้า ยกเอียเห็นไหม ตอนแรกมองถ้ามองด้วยตาเปล่าคือมันได้แล้วแต่พอตลับเมตรวัดคือมันไม่ได้ค่ะเห็นไหมเปลี่ยนอีกแล้วไม่ได้ ยกขึ้นยกลงอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ จนกว่า จะ ได้ตำแหน่งอะไรได้ระยะที่ช่างตั้งไว้โอเคเสร็จแล้วก็ยกมาจ้าอ้าเป็นนางเอกอีกแล้วมีคนยกแหนบมาให้ <laughs> เฮ้ยต้องขอบคุณบุ๊กมากเลยนะคะมาเข้ามานั่งเล่นที่ร้านแต่ก็ เหมือนโดนใช้อะจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะคะโอเค เสร็จแล้วมาประกอบกันเลยค่ะอัดด้านล่างให้เรียบร้อยนี่จ้า อัดอะไรนะแบบสแลกแล้วก็ อ่าด้านหน้าด้านหลังเนาะหูแหนบด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ใส่ล้อไปเลยค่ะคราวนี้ก็จะขับนุ่มกว่าเดิมหน่อยรถมันเหลือช่วงเด้งเยอะอะเนาะ ลูกค้าก็จะขับได้สบายกว่าเดิมหน่อยแล้วจะกระแทกน้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวก็รอใส่ล้อสักครู่หนึ่งค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมลงแม่แรงแล้วเก็บอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออีช่างยังไม่เสร็จเลย ลีลาอะไรอยู่ทำไมเสร็จที่หลัง <laughs> โอเคค่ะ เอาแม่แรงออกเรียบร้อย เอาสามขาออกนี่จ้า เป็นไง ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ดูสิคะ ในทรงเนี้ยกำลัง กำลังดีแล้วค่ะ นี่ช่างนางวัดปอนเองเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน มีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ โทรมาก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ